แน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุดเชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพญาณ วันเสาร์พฤศจิกายนเดือนสิบสองปีขาลนะลูกอัตลักษณ์เขาบอกว่ามีปากมีเสียงกับคู่ครองวงญาติมันขึ้นเลยนะคู่ครองวงญาติคนวันเสาร์ให้ระวังการมีปากมีเสียงกับวงญาติกับคู่ครองอัตลักษณ์นะลูกนะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีการเรื่องใหญ่เรื่องโตนะลูกนะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีปากมีเสียงคู่ครองคนรักน่าจะไปถือศีลทำใจให้สงบเลยทีเดียวนี่นี่คือการไหว้พระน่าไปถือศีลทำใจให้สงบเลยทีเดียวนะโอเคอัตลักษณ์เป็นอย่างนี้นะการไหว้พระไปแล้วนะเขาบอกว่าหญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายจะมีปัญหามากวุ่นวายทุกเรื่องเด่นเรื่องครอบครัวมีเกณฑ์แตกแยกเพราะตกคนต้องขื่อคาคนต้องขื่อคาจะโดนจองจำไงไล่พรหมชาตินี่ไงป้าไม่ได้ดูแต่เฉพาะนี่นะป้าไล่นี่นะคนต้องขื่อคาเนี่ยโดนล็อกโดนบล็อกไว้เงี้ยคนต้องขื่อคาเป็นปีที่ถึงคราวเคราะห์มีปัญหากันภายในครอบครัวและวงญาติมีแต่เรื่องวุ่นวายในบ้านนี่นี่พรหมชาติยักษ์ไม่ไม่ได้ดูจากเพอเจอร์เอามาเทียบหมดเอามาเทียบหมดจะมีเรื่องวุ่นวายในมีปัญหามากวุ่นวายทุกเรื่องเด่นในครอบครัวความวุ่นวายคือเด่นในครอบครัวจะมีปากมีเสียงถึงเกณฑ์แตกแยกอันนี้ไม่ได้พูดพูดมาจากตรงนี้แล้วมันตัวเลขมันก็ด้วยมันก็เลยเราก็เอามามาผสมโอเคนะลูกนะโชควาสนาหาไม่มีการเงินสอนตัดเป็นศัตรูอย่างร้ายกาจเลขหกสอนตัดแยกการเงินอีกแล้ว ปัญหาเงินมาแน่นอนอ่ะเขาบอกปัญหาการเงินมีปัญหาแน่นอนปัญหาเนี่ยเออปากเสียงวุ่นวายในครอบครัวนะลูกวงญาติวงญาติโยงคู่ครองจะเป็นวงญาติคู่ครองหรือเป็นวงญาติเรามีปัญหาถ้าใครไม่มีเอาว่ามีปัญหาอ่ะอย่างนี้มิตรมิตรก็คือโรคภัยละตอนนี้มิตรแทงคุณแล้วนะไม่ใช่ใส่ความนะมิตรแทงคุณมิตรแทงคนวันเสาร์ละคือแต่ก่อนบอกว่าเขาเป็นคนเก่งงานเก่งการคนวันเสาร์เนี่ยเป็นอะไรที่เขาข้ามขั้นนายรักเขานายแต่ตอนเนี้ยมิตรทิ่มนายมิตรเข้านายได้แต่คุณน่ะเป็นลบเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเข้านายก่อนคุณต้องไปแก้เกี้ยวกับนายก่อนคุณจะต้องไปทำความเข้าใจกับนายก่อนวิธีการแก้นะลูกนะไม่ใช่เลวร้ายมากมายแต่หมายถึงมาดูอย่างเนี้ยคุณลองไปแก้เกี้ยวกับนายก่อนซิผลลบผลบวกเงินค่าคงค่าคอมอะไรหนูลองไปคุยกับนายก่อนเพราะนายแม่ตาหนูอยู่แล้วถ้าหนูเข้าไปเคลียร์ก่อนเข้าไปเขาเรียกเข้าไปเคลียร์ก่อนนะลูกเข้าไปอธิบายก่อนน่ะคนที่ไปพูดที่หลังก็คงจะจะไม่ดังเท่าเท่าเราอย่างน้อยๆเขาก็มีข้อคิดว่าเฮ้ยมันมาพูดแบบนี้ไอ้นี่มาพูดแบบนี้มันเขาจะได้มีมีตาช่างช่างอะนะลูกนะมิตรมิตรยังตกโรคภัยอยู่นะลูกนะเพราะมิตรเนี่ยอิจฉาคนวันวันวันเสาร์อยู่แล้วนะลูกบริวารบริวารน่าจะโอ้เป็นไปได้อย่างนั้นเลยเลยบริวารติดหนีหมดเลยคนวันเสาร์น่าจะไม่มีบริวารณช่วงเดือนพฤศจิกายนบริวารหนีบริวารแบบหนี บริวารไม่มีอ่ะไม่อย่าใช้คำว่าหนีเลยเรียกว่าบริวารน้อยถ้ามีเยอะก็จะน้อยลงถ้าไม่มีก็ยังไม่มียังไม่มีเพิ่มใช้ใช้อย่างนี้เนาะลูกเนาะเออศัตรูก็คือเรื่องการเงินการเงินหนักนะการเงินหนักนะตอนนี้การเงินมาเป็นหนักนะมันหนักคนวันวันเสาร์การเงินหนักนะลูกนะอ่ะคู่ครองคู่ครองกับวงญาติให้ระวังปากเสียงให้ระวังการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงให้ระวังให้ระวังคู่ครองเรื่องโรคภัยเรื่องชู้สาวเรื่องการหึงหวงเพราะไปหาเลขเนี่ยมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถึงกระทั่งย้ายบ้านปิดบ้านนะลูกนะความสุขตอนนี้คนวันเสาร์กว้างๆคนวันเสาร์แอบมีกิ๊กคนวันเสาร์น่าจะมีมีความรักที่ที่ที่แอบซ่อนนะลูกนะการงานก็ยังอยู่ในเกณฑ์ไปได้อยู่แต่ถ้าสมมุติเราไปเคลียร์กับนายหรือไปเคลียร์กับงานตรงนั้นให้จบอ่ะเรายังไปได้อยู่นะงานเขายังไปได้อยู่แต่ก็ไม่ถึงกับเด่นเด่นดังนะก็คือไปได้เพราะคนวันเสาร์เก่งงานเก่งการอยู่แล้วเขาเป็นคนขยันเขาไม่ทิ้งงานอยู่แล้วเขาทำเต็มที่อยู่แล้วก็ยังไปได้อยู่แต่ก็ไม่ได้ไปซะจนรุ่งโรจน์นะลูกคือยังไปได้แค่แค่ step step อะแต่ไม่ได้แบบเยอะๆเยอะๆแค่ step step อะก็ก็คือ เท่าเดิมใช้คำว่าเท่าเดิมหรือน้อยไม่ได้เพิ่มนะลูกนะลาภเกียรติลาภเกียรติไม่มีหายนะให้ระวังเรื่องปากเสียงตอนนี้ล่ะขุดคุยแค่แกะเกาเยอะเลยถ้าจะพูดไปแล้วเนาะไม่มีอะไรเลยนะลูกนะพูดแค่นี้แหละวัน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 เสาร์วันดีกลางๆไม่ดีพฤหัสเสาร์พุธวันดีอ่ะจะบอกว่าไม่มียังว่าได้เลยนะป้าเลยเอากลางๆเอาแค่ไม่มีปัญหาไม่ไม่เด่นแต่ไม่ดีอ่ะสามวันเนี่ยพฤหัสเสาร์พุธพฤหัสจะเป็นเรื่องการทวงหนี้จะเป็นจากเพศทางเลือกทวงหนี้หรือเป็นเพศทางเลือกที่ทำให้ปัญหาวันเสาร์วันเสาร์โรคภัยจากนายที่เขาฟังแล้วได้รับได้รับข้อมูลที่เป็นทางลบวันพุธใช้คำว่าหายนะเลยลูกมันขึ้นเลยปากเสียงแรงพฤหัสเสาร์พุธพุธน่ากลัวที่สุดสีสวยๆก็กลางๆกลางๆในที่เนี้ยป้าจะบอกว่าไม่มีดีกว่าแต่พูดให้อารมณ์ดีแต่ไม่สวยเขียวแก่เขียวเข้มและดำเข้มเข้มสีสีแบบว่าไม่เด่นเลยอะใส่ชุดไหนก็ก็ได้แค่นั้นน่ะมันมันมันไม่ไม่เด่นอะมันไม่ขึ้นมามามาโชว์อะเขาเข้าใจอารมณ์ป้าไหมมันไม่โชว์อะมันบอกไม่ได้อะคือคือคือคำว่ากลางๆของป้าก็ไม่ได้ว่าดีนะลูกนะมันเหมือนว่ามันกลางๆอะแต่กลับไม่สวยกับเขียวแก่เขียวเข้มและดำ วันไม่ดีก็กลางๆเนี่ยมันยังแบกรับกันได้มันยังเป็นตาชั่งเท่ากันแต่วันดีมันกลางๆแต่วันไม่ดีตั้งสามวันเนี่ยเพราะฉะนั้นวันกลางๆของคุณก็สี่วันอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันแต่ได้แค่กลางๆไม่ได้มีผลกระทบมากมายก็น่าไปถือศีล ทำใจให้สงบ เลยทีเดียว ทำได้ไหม ระวังบ้า ระวังจี๊ดระวังปี๊ดแตกระวังอั้นทำใจให้สงบจบคนวันเสาร์มีอะไรถามไหมคะมีปัญหามากวุ่นวายทุกเรื่องเด่นครอบครัวมีเกณฑ์แตกแยกคนต้องขือคาคนต้องขือคาคนต้องขือคาเนี่ยยังเบากว่าคนคอขาดนะมันมีเนี่ยนะนะสัตว์ฉัดเงินฉัดทองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคอขาดนี่เงาหัวไม่มีเลยนะ